The truth is this:
และความเป็นจริงก็ คือ
when we know we are holy and blameless before God,
เมื่อเรารู้ว่าเรานั้นเป็นผู้ที่บริสุทธิ์ไร้ตำหนิไร้จุดด่างพร้อยต่อหน้าพระเจ้า
it transforms how we see ourselves and how we live our lives.
มันก็จะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีเกี่ยวกับตัวเองแล้วก็การใช้ชีวิตของเรา
The truth of who we are in Christ
ความจริงที่ว่าเราเป็นใครในพระคริสต์
has the power to change how we live our lives.
มีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงวิธีการใช้ชีวิตของเราได้ไหม
Good morning, everyone, and welcome to our Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการความจริงของข่าวประเสริฐ
Well, it is another wonderful opportunity to study God's Word together again.
ก็เป็นโอกาสที่ดีอีกครั้งหนึ่งที่เราได้ศึกษาถ้อยคำของพระเจ้าร่วมกัน
And so, no matter where you are right now,
ไม่ว่าตอนนี้คุณจะอยู่ที่ไหนก็ตาม
believe that the Holy Spirit will speak to you individually through the Word of God.
ให้เชื่อว่าผ่านทางถ้อยคำของพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะพูดกับคุณเป็นการส่วนตัวเลย
This is the exciting part of teaching the Word of God.
นี่ก็คือส่วนที่ตื่นเต้นที่สุดเลยกับการสอนถ้อยคำของ พระเจ้า
We just teach the Bible,
เราก็คือแค่สอนจากในพระคัมภีร์
and God speaks to different people according to the situation they are in.
แล้วพระเจ้าเองก็พูดกับแต่ละคนเป็นไปตามสถานการณ์ที่เขากำลังเจออยู่
This is powerful.
อันนี้เป็นอะไรที่มีพลังมาก
So this week we're talking about letters to the church.
ในสัปดาห์นี้เรากำลังแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องจดหมายถึงคริสตจักร
The New Covenant filled with letters inspired by the Holy Spirit to the church.
ในพันธสัญญาใหม่นั้นก็เต็มไปด้วยจดหมายฉบับต่างๆที่ได้รับแรงบันดาลใจจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้เขียนไปถึงคริสตจักร
Contains important, powerful New Covenant truths for all of us.
แล้วก็เป็นจดหมายที่บรรจุไปด้วยความจริงที่สำคัญที่ทรงพลังของพันธสัญญาใหม่ซึ่งเป็นสิ่งที่พระเจ้าต้องการอยากจะบอกกับเรา
So we're looking at the book of Ephesians this week.
ในสัปดาห์นี้เรากำลังดูจากหนังสือเอเฟซัสด้วยกัน
It is Paul's letter to the churches in the city of Ephesus.
เป็นจดหมายที่เปาโลเขียนไปถึงคริสตจักรในเมืองเอเฟซัส
If you look at the history of the city of Ephesus, it's amazing.
ถ้าคุณมองดูประวัติศาสตร์ของเมืองเอเฟซัสเนี่ยเป็นอะไรที่น่ามหัศจรรย์มากๆ
Ephesus was a city, it was a stronghold of false worship.
เอเฟซัสเนี่ยเป็นเมืองเมืองหนึ่งที่มีการกราบไหว้รูปเคารพหรือพระเทียมเท็จเยอะมาก
They had all kinds of gods and goddesses. It was a very dark city.
เขามีเจ้าพ่อเจ้าแม่เยอะมากเป็นเมืองที่กราบไหว้รูปเคารพกันเยอะ
It was in that city that Paul entered with a message of the gospel of Jesus Christ.
แล้วในเมืองนี้ที่เปาโลได้เข้าไป ด้วยการนำข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์เข้าไปประกาศ
And no matter how dark the city was,
ไม่ว่าเมืองเมืองนั้นเนี่ยมันจะมีความมืดปกคลุมขนาดไหน
many people responded to the gospel message and came to Christ.
ก็มีหลายๆคนที่ตอบรับกับเรื่องราวของข่าวประเสริฐและตัดสินใจเชื่อในพระเยซูคริสต์
And local churches were established in that city.
ก็เลยมีคริสตจักรท้องถิ่นที่ได้เกิดขึ้นในเมืองเมืองนี้
Think about that.
ลองคิดดูนะครับ
Even in the darkest cities of our modern times now,
แม้แต่ในเมืองที่เต็มไปด้วยความมืดในสมัยปัจจุบันของเรา
the greatest need is strong, powerful local churches.
สิ่งที่จำเป็นที่สุดก็คือคริสตจักรท้องถิ่นที่มีพลัง
And these believers in the local churches can become light in their community.
และผู้เชื่อที่อยู่ในคริสตจักรท้องถิ่นนั้นๆสามารถจะเป็นแสงสว่างให้กับทุกคนในเมืองของเขาได้
I believe that God can transform cities through the local church.
ผมเชื่อพระเจ้าสามารถจะเปลี่ยนแปลงเมืองได้ผ่านทางคริสตจักรท้องถิ่น
Later on we know that the gospel became a stronghold in Europe.
แล้วภายหลังเราก็ได้เห็นว่าข่าวประเสริฐนั้นน่ะก็มีความเข้มข้นได้กลายเป็นป้อมปราการที่เข้มแข็งขึ้นในทวีปยุโรป
Christianity spread mightily in Europe.
เพราะว่าการเป็นคริสเตียนก็แพร่กระจายออกไปสู่ทวีปยุโรป ด้วย
And through that, Christianity spread to all over the world.
แล้วจากจุดนั้นเองทำให้การเป็นคริสเตียนก็แพร่กระจายออกไปทั่วโลก
Why? Because the work started there during the time of Paul.
เพราะว่าการงานก็ได้เริ่มเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงสมัยของเปาโล
And because of the gospel of Jesus Christ,
และเป็นพระข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์
Europe became so blessed in every area.
ยุโรปเองก็จึงได้รับการอวยพรในทุกๆด้านเลย
The blessings that they have seen
พระพรที่พวกเขาเคยเห็น
is <laughs> directly related to the gospel of Jesus Christ.
ก็เกิดขึ้นโดยตรงกับการประกาศข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์
But I have a sad news too.
แต่ผมเองก็มีข่าวที่น่าเสียดายอยากจะเล่าให้ฟัง ด้วย
Today we know that Europe is moving further and further away from their Christian roots.
เราก็รู้ว่าทุกวันนี้เนี่ยคนที่อยู่ในทวีปยุโรปเองก็ออกห่างไกลจากรากที่แท้จริงของการเป็นคริสเตียนไป
They're leaving biblical truths.
เขาทิ้งความจริงของพระคัมภีร์ไป
When we come back to God, come back to the gospel,
เมื่อเรากลับมาหาข่าวประเสริฐกลับมาหาพระเจ้า
we can live in the blessings of God.
ก็จะทำให้เราสามารถดำเนินชีวิตอยู่ในพระพรของพระเจ้าได้
Every blessing is connected to the gospel of Jesus Christ.
อย่าลืมว่าพระพรทุกอย่างนั้นน่ะก็อยู่ในข่าวประเสริฐของพระเยซู คริสต์
And so we hope and pray that Europe will see great revival again.
เราก็อธิษฐานและเราก็หวังว่าทวีปยุโรปเองเนี่ยจะได้รับประสบการณ์กับการฟื้นฟูอีกครั้งหนึ่ง
Because if you look at history, that's where all the mighty revivals happened in the past.
ถ้าคุณมองดูในประวัติศาสตร์คุณก็จะเห็นว่ายุโรปนั้นเป็นที่ที่การฟื้นฟูเนี่ยเคยเกิดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่อย่างมหัศจรรย์เลย
But if you look in the Bible, Paul and his ministry and the local churches during that time sowed the seeds for those revivals.
ถ้าเราดูจากในพระคัมภีร์เราก็จะเห็นว่าในช่วงเวลาของเปาโลตรงนี้แหละหรือว่าอัครทูตต่างๆที่เขาทำงานรับใช้พระเจ้า เขาเองก็ได้หว่านเมล็ดเข้าไป
So this letter we are studying
จดหมายที่เรากำลังศึกษาอยู่นี้
is written to the believers in that city of Ephesus.
ก็เขียนไปถึงคริสตจักรหรือว่าผู้เชื่อที่อยู่ในเมืองเอเฟซัส
So today we'll look at verse 4.
วันนี้เราจะมาดูในข้อที่4
Ephesians chapter 1, verse 4.
ในเอเฟซัสบทที่1ข้อ4
Just as he chose us in him before the foundation of the world, that we should be holy and without blame before him in love.
พระเจ้ารักเราพระองค์จึงเลือกเราผู้ที่มีส่วนในพระคริสต์ไว้ก่อนที่จะสร้างโลกนี้เสียอีกเพื่อเราจะได้เป็นคนของพระองค์และไม่มีที่ติต่อหน้าพระองค์
Now, I'm sure that you know that when the letter was written, there was no chapter, there was no verse.
ผมแน่ใจว่าคุณน่าจะรู้ตรงนี้ว่าในขณะที่เขาเขียนจดหมายเนี่ยเขาจะไม่มีการแบ่งออกมาเป็นบทหรือว่าเป็นข้อ
Chapter numbers and verses and verse numbers are put there so that it's easy for us to find them.
การมาแบ่งเป็นบทเป็นข้อต่างๆตรงนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นภายหลังเพื่อจะเป็นอะไรที่ง่ายสำหรับเราในการที่จะอ่านหรือว่าในการค้นคว้า
But when Paul wrote, he did not include chapter numbers and verse numbers, right?
แต่ในขณะที่เปาโลเขียนเนี่ยเขาก็ไม่ได้เขียนมาในลักษณะว่าเป็นบทที่1เป็นข้อนั้นข้อนี้
So actually, chapter 4, verse 4, is a continuation of what he was talking about in verse 3.
ดังนั้นในข้อที่4เนี่ยก็ยังเป็นเรื่องราวหรือเป็นประโยคที่ต่อเนื่องมาจากข้อที่3
He's still talking about how we are blessed in Christ.
เขาก็ยังพูดถึงเรื่องการที่ว่าเราได้รับการอวยพรแล้วในพระคริสต์
Now in verse 4, he's showing us what that blessing looks like.
ในข้อที่4ตรงนี้เขาก็เริ่มเปิดเผยให้เราเห็นว่าพระพรตรงนี้นั้นเป็นยังไง
The blessing is this.
พระพรตรงนี้ก็คือ
Just as God chose us in Christ
ก็เหมือนกันกับที่พระเจ้าได้ทรงเลือกเราในพระคริสต์
before the foundation of the world.
ก่อนที่พระองค์จะทรงสร้างโลกนี้เสีย อีก
This is an amazing blessing now.
ตรงนี้ถือว่าเป็นพระพรที่มันน่ามหัศจรรย์มาก
See, God knew
พระเจ้ารู้
that Adam and Eve would fall.
ว่าวันหนึ่งอาดัมกับเอวาก็จะล้มเหลว
Now, there's a big question, if God knew, why did he create them,
ก็มันเป็นคำถามใหญ่ที่เกิดขึ้นอีกว่าอ้าวแล้วถ้าพระเจ้ารู้พระเจ้าจะสร้างเขาทำไม
right? If you want to have a family, there's risk involved.
ถ้าคุณอยากจะมีครอบครัวบางครั้งมันก็มีความเสี่ยงเหมือนกัน
God wanted to have a family,
พระเจ้าก็อยากจะมีครอบครัว
so he created man and woman in his own image.
พระเจ้าก็สร้างผู้ชายและผู้หญิงขึ้นมาตามแบบอย่างของ พระองค์
But for the relationship to be real, they had to have the power to choose.
ในการที่ความสัมพันธ์ของทุกๆฝ่ายจะเป็นความสัมพันธ์ที่แท้จริงได้ทุกฝ่ายก็ต้องมีโอกาสเลือก
And so God knew they would fall.
พระเจ้าก็รู้แหละว่าพวกเขาก็ล้มเหลว
But God also had a way of restoration or redemption through Jesus Christ planned.
แต่พระเจ้าก็ได้เตรียมวิธีในการที่จะไถ่มนุษย์และโดยผ่านทางพระเยซูคริสต์แล้วก็แผนการต่างๆของ พระองค์
So what this verse is saying is this,
ความหมายของข้อนี้ก็
right?
คือ
That even though sin will separate the human being, humankind from God,
ถึงแม้ว่าความบาปจะทำให้ มนุษย์เนี่ยถูกแยกออกจาก พระเจ้า
He still has a way out.
พระเจ้าเองก็ได้เตรียมทางออกไว้ แล้ว
That he would choose us to be reconciled back to Him
ว่าพระองค์ก็เลือกเราว่าเรานั้นจะกลับมาคืนดีกับพระองค์
through Jesus Christ.
โดยผ่านทางพระเยซู คริสต์
And that's a blessing.
และตรงนี้ก็ถือว่าเป็นพระพร
From the very beginning,
ตั้งแต่ตอนเริ่มต้นละ
God has chosen to redeem us
พระเจ้าก็ได้เลือกที่จะไถ่เรา
so that we can be in relationship with Him forever.
เพื่อที่เราเองจะได้มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าได้ตลอด ไป
So being chosen in Christ is one of the spiritual blessings.
การที่เราถูกเลือกเอาไว้ในพระเยซูคริสต์ก็ถือว่าเป็นพระพรฝ่ายวิญญาณอีกอย่างหนึ่ง
Right now, it continues to say here
แล้วก็ยังบอกต่อไปในข้อนี้ ว่า
that we should be holy and without blame before Him in love.
เพื่อเราจะได้เป็นคนของพระเจ้าที่บริสุทธิ์ที่ปราศจากตำหนิต่อพระพักตร์ของพระองค์
Now we see two blessings, spiritual blessings here.
เราก็ได้เห็นพระพรฝ่ายวิญญาณสองอย่างจากในข้อ นี้
That we are holy now in the eyes of God,
ว่าตอนนี้เนี่ยในสายตาของพระเจ้าเราเป็นผู้ที่บริสุทธิ์แล้ว
and we are blameless in the eyes of God
และในสายตาของพระเจ้าเรายังไร้ตำหนิอีก
in Christ.
ในพระคริสต์นะ
That's a huge <laughs> blessing.
ตรงนี้ถือว่าเป็นพระพรที่โอ้โหมันมหาศาลมาก
How can we ever be seen as holy in the eyes of the perfectly holy God?
คือพระเจ้าผู้บริสุทธิ์ผู้แบบสมบูรณ์แบบนั้นจะเห็นว่าเราเป็นผู้บริสุทธิ์ได้ยังไงอ่ะ
It's only by the power of Christ's redemption.
ก็จะเกิดขึ้นโดยการไถ่ของพระเยซูคริสต์
It is only by the powerful cleansing blood of Jesus Christ.
โดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ที่ชำระเราให้สะอาดเท่านั้น
Think about that.
ลองคิดดูนะครับ
It is a great blessing
เป็นพระพรอย่างยิ่งใหญ่จริงๆ
that God no longer sees us as dirty, wretched sinners.
ที่พระเจ้าไม่ได้เห็นเราเป็นคนบาปที่เลวร้ายที่คือมีตำหนิที่สกปรกอีกต่อ ไป
But in Christ, He sees us washed by the blood of Jesus.
แต่ในพระคริสต์พระองค์ได้เห็นเราเนี่ยเป็นผู้ที่ถูกชำระแล้วโดยพระโลหิตพระ เยซู
This is what Jesus has accomplished for us at the cross.
นี่ก็คือสิ่งที่พระเยซูคริสต์ได้ทำให้กับเราสำเร็จแล้วที่บนกางเขนนั้น
We can never make ourselves holy before God.
เราไม่มีทางจะทำให้ตัวเองเป็นคนบริสุทธิ์ในสายตาพระเจ้าได้เลย
It is the power of the blood of Jesus.
แต่ว่าเป็นไปได้โดยฤทธานุภาพแห่งพระโลหิตของพระ เยซู
And that's the spiritual blessing Paul is talking about.
แล้วตรงนี้ก็ถือว่าเป็นพระพรทางฝ่ายวิญญาณที่เปาโลกำลังพูดถึงอยู่
And then it said that we are blameless before Him.
และยังบอกว่าเราเนี่ยไม่มีตำหนิด้วยนะในสายตาพระองค์
How in the world is that possible?
มันจะเป็นไปได้ยังไงเนี่ย
You know, God is so perfectly holy
พระเจ้าทรงบริสุทธิ์อย่างสมบูรณ์แบบมาก
that He would have millions of things to blame us about.
คือถ้าพระองค์ดูจริงๆนะพระองค์มีหลายล้านเรื่องเลยที่สามารถตำหนิเรา
You know, there's no way we can be blameless before God.
ได้ มันเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะไม่มีแบบไม่ถูกตำหนิโดยพระเจ้าอ่ะ
But see, we are in Christ now.
แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ในพระคริสต์แล้วไง
We are blessed.
เราจึงเป็นผู้ที่ได้รับการ
See,
อวยพร
to not be blameless before God, that's a blessing.
การที่เรานั้นไร้ตำหนิเลยในสายตาของพระเจ้าก็ถือว่าเป็นพระพร
You know, all The goodness of Jesus Christ is in our account.
เพราะว่าความดีทั้งหมดของพระเยซูคริสต์ตอนนี้อยู่ในบัญชีของเรา
All the obedience of Christ is in our account.
การเชื่อฟังทั้งหมดของพระคริสต์ก็อยู่ในบัญชีของเรา
All the righteousness of Jesus is in our account.
ความชอบธรรมทั้งหมดของพระเยซูก็อยู่ในบัญชีของเรา
That's why God sees us blameless.
นี่คือเหตุผลว่าพระเจ้าเห็นเรานั้นไม่มีตำหนิ
God cannot call us sinners anymore.
พระเจ้าไม่สามารถมาเรียกเราว่าเป็นคนบาปได้อีกแล้ว
God cannot call us unrighteous anymore.
พระเจ้าไม่สามารถเรียกเราว่าเป็นคนไม่ชอบธรรมอีก แล้ว
Because we are in the perfect one, Jesus Christ.
เพราะว่าเราอยู่ในผู้ที่สมบูรณ์แบบที่สุดคือพระเยซูคริสต์
And this is what God Himself did.
และนี่ก็คือสิ่งที่พระเจ้าเป็นคนทำ เอง
This is by God's will, by God's plan, and by God's purpose.
และพระเจ้าก็ทำตามแผนการของพระองค์ตามจุดประสงค์ตามความปรารถนาของพระองค์
See, Paul is now describing the spiritual blessing in Christ.
ตรงนี้เนี่ยเปาโลเขากำลังอธิบายออกมาเกี่ยวกับพระพรทางฝ่ายวิญญาณของ เรา
And when we see these truths,
และเมื่อเราเห็นในความจริงเหล่า นี้
we ought to rejoice.
เราควรจะชื่นชมยินดี
This ought to change our belief system.
แล้วความจริงตรงนี้มันควรจะเปลี่ยนความเชื่อของเราใหม่
And the truth is this:
และความเป็นจริงก็ คือ
when we know we are holy and blameless before God,
เมื่อเรารู้ว่าเรานั้นเป็นผู้ที่บริสุทธิ์ไร้ตำหนิไร้จุดด่างพร้อยต่อหน้าพระเจ้า
it transforms how we see ourselves and how we live our lives.
มันก็จะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีเกี่ยวกับตัวเองแล้วก็การใช้ชีวิตของเรา
The truth of who we are in Christ
ความจริงที่ว่าเราเป็นใครในพระคริสต์
has the power to change how we live our lives.
มีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงวิธีการใช้ชีวิตของเราได้ไหม
You see, in Christianity,
ในการเป็นคริสเตียนนั้น
we don't change ourselves and then God put us in Christ.
เราไม่ได้เปลี่ยนตัวเองก่อนนะและพระเจ้าถึงจะนำเรามาอยู่ในพระ คริสต์
No, we come to God just as we are,
เราเข้ามาหาพระเจ้าอย่างที่เราเป็นนี่แหละ
and God puts us in Christ,
และพระเจ้าก็จับเรามาใส่ในพระคริสต์
and the knowledge of the truth
และความรู้เกี่ยวกับความจริงเหล่านี้
changes how we live our lives.
ก็จะเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตของเรา ใหม่
And so what I'm trying to show you here is this,
สิ่งที่ผมพยายามอยากจะเปิดเผยให้คุณเห็นตรงนี้ก็
that
คือ
God choosing to save us in Christ,
พระเจ้าเป็นคนเลือกเองว่าอยากจะช่วยเราให้รอดเนี่ยผ่านทางพระคริสต์
God making us holy and blameless, making us holy and blameless before Him,
และพระองค์ก็ทำให้เราเป็นคนที่บริสุทธิ์ไร้ตำหนิต่อพระพักตร์ของพระองค์
are the spiritual blessings Paul is talking about.
ตรงนี้แหละคือพระพรฝ่ายวิญญาณที่เปาโลได้พูดถึง
I mean, you can read the whole chapter here
คุณสามารถจะอ่านทั้งบทตรงนี้ ก็ได้
and see the description of how blessed we are in Christ.
แล้วคุณก็จะเห็นว่าเปาโลเขาอธิบายให้เราเข้าใจว่าโอ้เราเนี่ยได้รับพระพรมากขนาดไหนเมื่อเรามาอยู่ในพระคริสต์
Brothers and sisters, a new covenant is exciting.
พี่น้องทุกคนครับพันธสัญญาใหม่เนี่ยเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมาก
These letters to the church is worth studying.
แล้วจดหมายที่เขียนไปถึงคริสตจักรต่างๆก็เป็นอะไรที่คุ้มค่ามากที่เราจะ ศึกษา
And this is our prayer that you'll have a greater hunger to study these truths out.
นี่คือคำอธิษฐานของเราว่า คุณจะมีความหิวมากขึ้นที่อยากจะศึกษาความจริงในจดหมายหรือว่าในหนังสือเล่มนี้
Where we pray that you'll have a wonderful weekend.
เราขออธิษฐานว่าคุณจะมีสิ่งดีๆมีช่วงเวลาที่ดีในวันหยุดนี้
Please join us again next week.
และยังไงอย่าลืมที่จะกลับมาศึกษาพระคัมภีร์กับเราอีกครั้งหนึ่งในสัปดาห์หน้านะครับ
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพร